สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้นะครับผมเอาใจสำหรับใครที่กำลังมองหารถเล็กนะครับ ECO CAR ราคาประหยัดกับยุคน้ำมันที่มีราคาแพงแล้วก็พุ่งสูงขนาดนี้ วันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าฟิลเนี่ยคัดสรรรถสวยคุณภาพดีมาให้กับลูกค้าทุกคนได้เลือกซื้อเลือกใช้เป็นเจ้าของกันได้เลย วันนี้นะครับฟิลมาพร้อมกับการยกทัพนะครับรถ NISSAN MARCH เครื่องยนต์ 1.2 นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลย วันนี้ใครที่สนใจหรือกำลังมองหาคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอน เพราะคุณมาถูกคลิปถูกที่และความคุ้มค่ารอคุณอยู่ เอาเป็นว่าอันดับแรกนะครับฟิวจะพาเริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมแพนกล้องกันหน่อยนะครับวันนี้ฟิวมีอยู่ 3 สีนะครับผมหลากสีหลากสไตล์ตามใจที่คุณชอบนะเริ่มต้นจากสีเขียวแล้วก็ไปสีดำแล้วก็ค่อยมาสีขาวไม่ต้องเรียงนะเอาสลับกันไปเลยตามใจคนรีวิวเอาวันนี้คุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้ NISSAN MARCH สีเขียวโดดเด่นโดนใจมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมรถ NISSAN MARCH เครื่องยนต์ 1.2 รุ่น V เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 นะครับผมในเรื่องของราคาฟิลแจ้งก่อนเลยนะครับผม 3 คันเนี่ยราคาแตกต่างกันนะครับผมแต่ว่าใกล้เคียงกันแหละเอาเป็นว่ามาดูที่ภายในของตัวรถกันก่อนเลยสำหรับคันสีเขียวคุณผู้ชมครับด้านนอกของตัวรถเนี่ยเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษาดีแล้วก็ ดูจากการใช้งานของเขาแล้วเนี่ยร่องรอยการใช้งานแทบไม่มีนะครับฉะนั้นแล้วบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษารถเป็นอย่างดีนะครับใครที่มองหารถสีสวยๆสีสดๆนะครับไว้ใช้ให้ลูกหลานขับไปเรียนนะครับผมหรือไปจ่ายตลาดก็ตามแต่นะครับผมเดี๋ยวกล้องมาทางนี้เลยนะครับให้ดูภายในของตัวรถ นี่คุณผู้ชมสังเกตเลยนะถ้ารถที่เขาไม่ดูแลหรือนะครับไม่ทนุถนอมนะครับจะไม่ซื้อพรมมาแบบนี้รถฟิลเองฟิลก็เป็นคนทนุถนอมนะแต่ว่า <laughs> ด้วยอาจจะงบเราอาจจะไม่ได้ซื้อมาใส่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตัวนี้เขาซื้อมาใส่นะครับฉะนั้นแล้วนะครับภายในของตัวรถเนี่ยดูดีมากนะครับผมสำหรับคันนี้นะคันสีเขียวเดี๋ยวที่นี้ผมจะพาดูเลขไมล์นะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นข้างในก่อนตัวนี้เป็นเบาะผ้าดีอยู่แล้วครับผมคุณผู้ชมครับไม่อมความร้อนถามว่าดูแลรักษาง่ายไหมก็ง่ายสำหรับผู้ใหญ่แต่ว่าถ้ามีเด็กด้วยอาจจะแบบว่าหา ตัวชุดคุมเบาะมาคุมก็ได้นะครับผมคันนี้นะครับผมนี่เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสะดวกนะครับผมมาพร้อมกับวิทยุ CD นะครับผมมีครบครันหมดเลยนะสำหรับคันนี้แล้วก็ตัวแอร์นะครับผมนี่เป็นแอร์ออโต้นะครับหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ส่วนตัวเลขไมล์คุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทใหม่เลขไมล์นะครับผม 135,267 กิโลเมตร นะครับปี 2010 นะ 2010 รถประมาณ 12 ปีก็ถือว่าไม่น้อยนะครับสำหรับคันนี้น้ำมันเดี๋ยวต้องเติมน้ำมันสำหรับคันนี้นะครับ นี่ด้านหลังคุณผู้ชมห้องโดยสารคลิปนี้จะไปเร็วหน่อยเพราะว่าเรารีวิวไว้หลายคันพร้อมกันนะครับผมอยากจะให้ดูว่ามีรถเข้ามาใหม่เยอะนะครับคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะครับผมปี 2010 นะฮะรถ 12 ปีถามว่านานไหมไม่นานหรอกคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีก็คือน่าใช้แหละแล้วก็ที่สำคัญคือราคามันถูกนะครับผมลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทั้ง3คันเลยนี่คือด้านหลังของตัวรถนะนี่คือเอาโอเคสำหรับคันนี้นะครับแจ้งราคากันก่อนเลยคันนี้ราคา 229,000 บาทเท่านั้นผ่อนถูกๆผ่อนเบาๆราคาค่างวดประมาณ 3,000 กว่าบาทถัดมาสำหรับคันสีขาวครับคุณผู้ชมครับ เอาสีดำดีกว่าสีดำก่อนนะครับมาที่คันสีดำนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นรถ NISSAN MARCH เครื่องยนต์ 1.2 รุ่น EL Sport Version นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นปี 2011 นะเป็นรุ่นพิเศษนะครับคุณผู้ชมสังเกตที่กระจังหน้ามันจะมีความต่างกันนะครับผมสำหรับ 2 คันนี้นะก็สวยคนละแบบตัวนี้จะเป็นตัวแต่งพิเศษนะครับผมทีนี้ฟิวจะพามาดูในส่วนของด้านนอกกันก่อนนะครับด้านนอกทุกคันเนี่ยคันนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับคุณผู้ชมครับ ล้อแม็กนะครับคุณผู้ชมนี่ก็ถือว่า ดูสวยดูโดดเด่นนะครับสีดำน่าใช้ทีนี้มาดูในส่วนของภายในของตัวรถ ดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ นี่ด้านในสังเกตที่ตัวเบาะนะครับผมลวดลายมันจะแตกต่างจาก ตัวที่ดูก่อนหน้านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้ทีนี้มาดูในส่วนของภายใน นะครับ สตาร์ทเครื่องตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะเมื่อกี้มันจะเป็นกุญแจแบบเสียบ นะครับ นี่นะครับ สภาพสวยเลยนะครับคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับปี 2011 นะเป็นรุ่น Sport Version นะครับตัวแอร์เย็นฉ่ำเลยทีเดียวมีพร้อมกับจอนะครับผมมีหน้าจอมาด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับผมได้เลยทีนี้มาดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะครับผมไมล์ 150,324 กิโลเมตรนะครับเลขไมล์นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะรถ 11 ปีนะครับผมก็ไมล์ประมาณนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับภายในดูดีสะอาดสะอ้านแอร์เย็นฉ่ำราคาถูกนะครับคันนี้ราคา 249,000 บาทนะครับ 249,000 บาทเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนเบาๆผ่อนถูกๆนะครับคุณผู้ชมครับแบบไม่ต้องซีเรียสค่างวดเลยนะครับผมก็คือถือว่าผ่อนเล่นๆผ่อนสบายๆกันไป สำหรับด้านหลังของตัวรถเนี่ยสภาพใหม่มากคุณผู้ชมครับ สามารถดูได้เลย ใครอยากมาดูคันจริงนะฮะ มาดูได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับผมหรือโทรหาผมตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนี้นะครับ 0992029994 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลย ด้านหลังของตัวรถเนี่ยนะครับผมจะมีตัว ฟอนต์นะครับที่โชว์ว่าตัวนี้เป็นรุ่นของเขา Sport Version ด้านหลังของตัวรถเป็นอย่างไรนี่ใหม่คุณผู้ชมครับ บอกคำเดียวเลยว่า ค่อนข้างเลือกรถมาค่อนข้างสวยนะครับรถทุกคันฟิลรับประกันเลยนะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมานะครับ คันนี้ตกแต่งมาสวยเลยนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ 249,000 บาทนะถัดมาคันสุดท้ายคันสีขาวคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคันนี้NISSAN MARCH เครื่องยนต์ 1.2 รุ่น V Gear Auto คันนี้ปี 2012 เนี่ยนะครับผมนะ คันนี้ก็สภาพสวยสีขาวถือว่าเป็นสียอดนิยมเลยแหละนะครับ ใครที่กำลังตามหาสีนี้นะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์คือทุกสีทั้ง 3 คันเนี่ยน่าใช้ทั้ง 3 คันขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมชอบคันไหนละกันนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของภายในของตัวรถ นี่ ด้านในนะครับคุณผู้ชมครับ คันนี้ก็ถือว่าใหม่นะ เพราะว่าข้างในเขาค่อนข้างดูแลรักษาดีนะครับ นี่คือภายในของตัวรถนะครับผม สวยงามสภาพดีไม่แค่แสนกิโลนะครับ ไม่แสนเดียวนะสำหรับคันนี้นะครับ เกียร์ออโต้ภายในเหมือนกันหมดแหละนะครับผมนะ แอร์เย็นนะครับผมวิทยุฟังเพลงนะครับผม หน้าจอดิจิตอลนะครับเกียร์ออโต้นะครับนี่คือภายในดูด้านหลังนี้นะครับ ฟิลขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าสนใจคันไหนเพิ่มเติมแจ้งฟิลได้เลย แล้วก็เดี๋ยวฟิลจะแบบว่าวิดีโอคอลให้ชมหรือนะครับผมแอดไลน์แล้วก็เดี๋ยวส่งวิดีโอให้ชมอ่ะขอชมจุดนั้นจุดนี้หน่อยได้หมดนะ ไม่ได้ซีเรียสนะครับผมแค่แอดไลน์มาไม่ยากเลยนะครับฟิลยินดีมากๆนะครับผมซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับแอดมาถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับนี่คือด้านหลังของตัวรถนะครับผมก็คือถือว่าสภาพสวยทุกคันนะครับทั้ง 3 คันที่ฟิลรีวิวแล้วก็ไลฟ์ รีวิวมาวันนี้นะครับผมโอเคคุณผู้ชมครับมาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังสำหรับ 3 คันนี้นะสรุปภาพรวมนะครับผมทั้ง 3 คันอีกรอบหนึ่งสำหรับคันนี้นะครับผมNISSAN MARCH เครื่องยนต์ 1.2 รุ่น V Gear Auto ปี 2010 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 130,000นะฮะคันนี้ ราคา 229,000 บาทนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ส่วนคันนี้นะครับผม ปี 2012 นะครับผมรุ่น V Gear Auto เหมือนกันนะครับราคา 259,000 บาท หรือจะเป็นคันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ราคาพิเศษเหมือนกันรุ่น Sport Version นะครับ 949,000 บาท ใครสนใจคันไหนเลือกเป็นเจ้าของคันนั้นได้เลยนะครับ สนใจแล้วให้โทรหาผมนะ ผมมีโปรโมชั่น แล้วก็สิทธิพิเศษให้เยอะเลยทีเดียว เบอร์โทรศัพท์คุณผู้ชมครับจำเบอร์นี้ไว้ แอดไลน์ได้เลย 0992029994 มีเบอร์ขึ้นหน้าจอด้วยนะครับผมนะแคปหน้าจอไว้ได้ถ้าไม่สะดวกจดนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมสำหรับ 3 คันนี้ผ่อนเบาๆเริ่มต้นที่ 3,572 บาท ใครสนใจนะครับรีบโทรมาหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้ โทรมาก่อน โทรมาปรึกษาไม่ต้องเกรงใจนะครับคุณผู้ชมครับ บางคนวางแผนไว้อีก 2-3 เดือนข้างหน้าถึงจะซื้อ ก็เกรงใจไม่กล้าโทรมาไม่เป็นไร แค่โทรมาฟิลก็ยินดีให้บริการแล้วครับคุณผู้ชมครับนะก็โทรมาก่อนแล้วกันนะครับปรึกษาจะซื้อตอนไหนก็ไม่ว่ากันหรอกนะครับขอแค่โทรมานะรู้จักกันไว้ดีกว่าไม่รู้จักกันนะครับผมโอเค วันนี้ฟิลขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมวันนี้ขอลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ